สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับครูนิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนวิชาอะไรกันไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผมคุณนิวครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณครับผมของนักเรียนสายชั้นป .สี่ นะครับวันนี้เนี่ยคุณครูจะมาพูดในเรื่องของการแชทอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเราได้เรียนในเรื่องของการ เอ่อการใช้เทคโนโลยีอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับในอาทิตย์นี้เนี่ยครูจะมาลงลึกในเรื่องของการแชทนะครับผมเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยพวกเรานะครับได้ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับจะมีเวลาว่างในการใช้โทรศัพท์มือถือในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นการแชท Facebook หรือการแชท ไลน์ นะครับผมเราจะแชทอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับมิจฉาชีพมีเยอะมากนะครับผม การแชทเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็เอาไว้สื่อสารเอาไว้โทรนะครับเพื่อช่วยเราได้สะดวกในการใช้ชีวิตนะครับผมเป็นตัวช่วยให้เราอย่างมากๆเลยนะครับและข้อเสียก็จะมีเช่นกันนะครับข้อเสียข้อควรระวังนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับในการแชทนะครับไปรับชมกันเลยครับผม
Okay.
ในตัวอย่างนะครับตัวอย่างพลเมืองดิจิตอลที่ดีนะครับผมเมื่อเช้าเนี่ยคุณครูได้รับข้อความนะครับมีคนส่งข้อความมาหาครูไม่รู้ใครนะครับแปลกหน้ามากส่งมาหาคุณครูนะครับ ข้อความมีอยู่ว่ายินดีด้วยคุณคือผู้โชคดีได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทหากต้องการรับสิทธินั้นนะครับให้ส่งข้อมูลกลับมาหาเราดังต่อไปนี้ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนแล้วก็ที่อยู่ทะเบียนบ้านของเรา คุณครูคิดดูว่าคุณครูจะควรส่งไหมนะ แค่ส่งข้อมูลไปให้แค่นี้ก็จะได้เงินสดแล้ว หนึ่งหมื่น บาทมันจริงไหมนะอ่ะคุณครูคิดคิดคิดดู ก็ได้คิดดูว่าเออมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรเพราะว่าเราไม่รู้แหล่งที่มานะครับข้อมูลมันไม่น่าเชื่อถือมันเป็นสิ่งที่ เป็นไปแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมในการส่งข้อมูลแค่นี้ก็จะได้เงินสดแล้ว หนึ่งหมื่น บาทนะครับเราไม่ได้ทำงานเราไม่ได้ถูกหวยนะครับแค่ส่งข้อมูลไปแค่นี้มันก็ ไม่ ไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม อันนี้ทุกคนน่าจะตอบได้กันใช่ไหมเออทุกคนน่าจะควรน่าจะรู้นะครับสิ่งนี้นะครับหรือใครอาจจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาเรียนพร้อมๆกันเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับไม่ควรส่งต่อไม่ควรตอบกลับนะครับอันนี้ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับผม แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์นี้เหตุการณ์หนึ่งนะครับมีคนส่งข้อความมาหาแม่คุณครู ข้อความมีว่าวันเกิดหลวงปู่ปากดำส่งต่อให้ครบเก้าคนภายในหนึ่งชั่วโมงห้ามเก็บไว้คนเดียวชีวิตจะเจอแต่สิ่งดีๆหากส่งไม่ครบเก้าคนนะชีวิตจะมีแต่เรื่องร้ายๆนะครับไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ แม่ครูเนี่ยก็กลัวมากเลยแม่ครูก็ถามครูจะเอายังไงดีแต่แม่ส่งไปแล้วนะเก้าคนเอ้า แม่ส่งไปแล้วแต่มาถามผมตอนนี้ผมจะตอบได้ไงว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ควรไหม แม่กลัวบาปแม่ครูกลัวบาปแม่ครูกลัวจะเจอแต่สิ่งที่ร้ายๆ แม่ครูก็เลยรีบส่งต่อไปเลยเก้าคนโดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองนะครับ คุณครูก็เลยแนะนำแม่ไปว่าไม่ได้สอนนะคุณครูก็แนะนำโอเคไหมครับคุณครูสอนคุณครูแนะนำแม่โอเคแนะนำว่าแม่ครับอันนี้นะมันเป็นสิ่งที่มันไม่น่าเชื่อถือแม่อย่าไปหลงเชื่อเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนที่ส่งมาเนี่ยมันคือใครคนส่งมาก็เป็นคนแปลกหน้าที่ไหนก็ไม่รู้ส่งมาหาเราเราจะไปเชื่อนะครับแม่อะไรเงี้ยเออแม่ครูก็โอเคแม่จะไม่เชื่อแล้วลูกอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาปรับได้นะครับเราได้เรียนรู้ตอนนี้แล้วคุณครูได้สอนเราไปแล้วนะครับเราสามารถนำตรงนี้ไปแนะนำคุณพ่อคุณแม่เราที่บ้านได้นะครับผมว่าอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลข่าวสารที่ส่งมาโดยที่ไม่รู้ว่าคนส่งมานั้นน่ะคือใครนะครับคนแปลกหน้าส่งข้อมูลมาหาน่ะอย่าไปหลงเชื่อนะครับเพราะว่าเขาอาจจะคิดไม่ดีเขาอาจจะมาหลอกลวงเราอาจจะมาเป็นอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับมาหลอกเงินเรานะครับผมอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียเงินเยอะเสียเงินน้อยนี่ก็ว่าไปแต่เราอย่าไปหลงเชื่อนะครับอันนี้เรารู้แล้วไปบอกคุณพ่อคุณแม่เราได้นะครับผมเห็นไหมนอกจากเราจะเรียนรู้กับคุณครูแล้วเนี่ยในการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้ชีวิตจริงได้ไปไปบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ไปบอกพี่ๆเพื่อนๆได้นะครับผมนี่เป็นสิ่งที่ควรบอกต่อนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมพูดในเรื่องของการปฏิบัติในการแชทอย่างไรให้ปลอดภัย การปฏิบัติในการแชทอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับผมข้อที่หนึ่งไม่ออกไปพบกับบุคคลที่รู้จักผ่านสื่อสังคมออนไลน์หากรู้สึกถูกกดดันให้รีบปรึกษาผู้ใหญ่ทันที เราไม่รู้จักกับบุคคลในโลกออนไลน์นะครับเมื่อเขานัดเราไปเจอเมื่อเขาบอกว่าถ้ามาเจอพี่พี่จะให้กินขนมพี่จะให้เงินห้าร้อยบาทพี่จะอะไรให้ของขวัญชิ้นโตๆให้รถคันใหญ่ๆเราไม่รู้จักเขาเราไม่เคยเจอเขามาก่อนเราไม่รู้จักนิสัยเขาเป็นยังไงเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนนั้นเขาอาจจะเอาตัวล่อมาให้เราถ้าเราโลภถ้าเราโลภเราก็จะรีบออกไปโดยที่ไม่คิดอะไรเพราะว่าเราอยากได้ของไงแต่อย่าลืมนะครับว่าเราไม่รู้จักเขาเลยมันเป็นแชทจากบุคคลที่ไม่รู้จักอาจจะเจอแค่ใน Facebook อาจจะคุยกันมาแล้วในสักระยะหนึ่งแต่เรายังไม่เคยเจอเขาเลยเขาอาจจะหลอกเรานะครับอย่างเป็นพวกเราเนี่ยอายุยังเล็กๆอยู่เจอมิจฉาชีพขึ้นมาเขาอาจจะหลอกเราไปตัดแขนตัดขาพาเราไปขอทานอยู่ข้างถนนกลัวไหมครับน่ากลัวนะอันนี้เป็นสิ่งที่ควรระวังเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับเรากลัวไหมล่ะเขาจะกลับจับเราไปขอทานเสร็จแล้วได้เงินขอทานมาเขาก็เอาเงินเขาไปเราไม่ได้เงินนะครับอันนี้คือการหลอกลวงนะคือการหลอกล่อคือมิจฉาชีพในโลกออนไลน์อย่างเป็นแต่ก่อนนะครับในโคราชนะโคราชโรงเรียนโรงเรียนเมืองเนี่ยก็จะอยู่ในในตัวเมืองโคราชเนาะก็จะเจอมิจฉาชีพเป็นมิจฉาชีพที่หลอกเราพาเราไปเรียกค่าไถ่นะครับเอารถตู้มาหลอกเราหน้าโรงเรียนเนี่ยมายื่นขนมให้ไปกับพี่ไหมพี่จะพาไปเอาขนมตอนนี้ก็เอามายื่นให้ยื่นให้ยื่นให้ถ้าไปไปขึ้นรถบนรถพี่มีขนมมากเลยไปกินไปกินบนรถพี่ไหมเราก็อยากกินขนมไงเลิกเรียนหิวมากเลยก็รีบขึ้นไปปุ๊บพอขึ้นไปปุ๊บเขาก็ปิดประตูปึ๊บแล้วก็รีบออกไปเลยอ้าวโดนแล้วเราเกมแล้วโดนจับเรียกค่าไถ่แล้วโดนตัดแขนตัดขาอีกอ้าว กลัวไหมล่ะ กลัวนะครับ คุณครูก็กลัวเหมือนกัน เพราะเราก็ควรกลัวนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องควรระวังอย่างมากๆนะครับผม อ่ะต่อมา ข้อปฏิบัติในการแชทอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ ในข้อที่สองนะ เมื่อถูกใครหรือสิ่งใดรบกวนในห้องแชทให้รีบออกจากการสนทนา และไม่เข้าไปสนทนาอีกนะครับ ในการสนทนาในห้องแชทนะครับ อาจจะมีการชักชวนกันไปทำในสิ่งที่ไม่ดี การชักชวนกันไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าเรารู้ว่าการแชทน่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้ว การพูดคำหยาบจนเกินไป เราอาจจะตักเตือนเขา เพื่อนอาจจะทำในสิ่งที่ไม่ดี ชักชวนไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ก็ตักเตือนไป แต่ถ้าเราไปเห็นด้วยเมื่อไหร่ เราผิดทันที นะครับ อันนี้คือข้อควรระวัง การแชทยังไงปลอดภัย เราควรจะรู้ว่า ว่าการการคุยกันในห้องแชทเนี่ยมัน มันหวังดีหรือหวังร้าย เป็นสิ่งผิดกฎหมายไหมนะครับ เราอันนี้เราควรไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวคุณครูจะเอาเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์มาให้พวกเราได้ศึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในการแชทในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ในพรบคอมพิวเตอร์มันคือกฎหมายนะครับผม ในท้องถนนเราในบ้านเมืองเรามีกฎหมายมากมายนะครับ ในอินเทอร์เน็ตใน คอมพิวเตอร์เราเนี่ยก็มีกฎหมายของเขานะครับ ใช้ยังไงให้ปลอดภัย ใช้ยังไงจะไม่ผิดกฎหมายนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเอามาให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับผม อ่ะ ถัดมา อันนี้เป็นสิ่งที่ครูพูดมาแล้วหลายครั้งมากนะครับ ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ทะเบียนบ้าน เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร บัตรประจำตัวประชาชน อันนี้คือห้ามเด็ดขาดนะครับ อาจจะโดนมิจฉาชีพนะ สิ่งนี้พวกเราสามารถไปแนะนำให้ผู้ปกครองก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยนะ นอกจากเราจะ รู้แล้ว เราได้เรียนมาแล้ว เราศึกษาแล้ว เราค้นหาข้อมูลแล้ว เรารู้แล้วเนี่ย เราสามารถไป แนะนำผู้ปกครองได้นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับผม อ่า สุดท้ายแล้วแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับ เราเรียนจบมาแล้วนะครับ มีไม่กี่ข้อนะครับ มีไม่กี่หัวข้อที่เรียนมาเมื่อกี้นะครับ หลังจากนี้นะครับครูจะให้เราไปทำแบบทดสอบนะครับใน Google Form นะครับผมในเรื่องของการแชทอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ แชทอย่างไรให้ปลอดภัยมีอยู่แค่สองข้อเท่านั้น ในสองข้อนี้จะเป็นข้อเขียนนะครับผมเราไม่ต้องปริ้นมาเขียนนะ เราไม่ต้องมาจดลงในกระดาษเลย เราสามารถตอบคำถามในนั้นได้เลยนะครับผม หลังจากนี้เนี่ยคุณครูจะส่งแบบทดสอบให้เรานะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนในเรื่องของการแชทอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ เราได้ศึกษาข้อมูลกันแล้ว เรารู้ข้อมูลแล้วนะครับ อย่าเอาความรู้ไปเก็บไว้คนเดียวนะครับ เราสามารถเอาความรู้เนี่ยไปแนะนำให้เพื่อนๆ ไปแนะนำให้พี่ๆ ไปแนะนำให้ผู้ปกครองได้รู้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเราใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นในช่วงของโควิดเราออกไปไหนไม่ได้ ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างมาก ใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียน ใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะรู้ถึงการแชท การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ เราสามารถนำความรู้พวกนี้ไปแนะนำให้คนอื่นได้นะครับ อย่าเก็บไว้คนเดียวโดยเด็ดขาดนะครับผม วันนี้คุณครูก็มีสิ่งที่นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่โอกาสหน้า พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม